มาดูการแข่งขันในรุ่นล้อหลังโอเพ่นมือใหม่นะครับเป็นการแข่งขันประเภทรถเก๋งนะครับรถยนต์นะครับ grid start อันดับหนึ่งเป็นของหมายเลขสิบเจ็ดนะครับสุภชัยฮายีมานะครับ grid ที่สองหมายเลขยี่สิบเก้านะครับชินกรรุ่งเรือง grid ที่สามนะครับหมายเลขแปดสิบเก้าจุลสุขสุวรรณคดีนะครับ grid ที่สี่นะครับสิบห้านะครับอภิวัฒน์บำรุงศิลป์นะครับ grid ที่ห้านะครับหมายเลขตองหกครับหกหกหกสุกัลยาตันการนะครับและ grid ที่หกนะครับหมายเลขสี่สิบสี่ธนพลเพิ่มพูน การแข่งขันรุ่นนี้นะครับหกคันนะครับดวลความเร็วทั้งสิ้นเจ็ดรอบสนามนะครับมีนักแข่งสาวคนหนึ่งนะครับเป็นสาวที่แกร่งจริงๆครับหมายเลขหกหกหกนะครับสุกัลยาตันการนะครับ พี ที ที Toyota พัทยา หนึ่งเก้าเก้าแปด K Sport เจ เอส หนึ่งร้อยนะครับ เอาละครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นครับสุภชัยฮายิมาออกสตาร์ทเป็นคันแรกนะครับอันดับที่สองชินกรอันดับที่สามจุลสุขสุวรรณคดีครับเอาละครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเป็นรถทางด้านขวานะครับรถแข่งหมายเลขแปดสิบเก้านะครับจุลสุขโอ้โหออกสตาร์ทยอดเยี่ยมจริง ชิงจังหวะโค้งแรกขึ้นมาได้ก่อนนะครับ หมายเลขแปดสิบเก้านะครับจุลสุขสุวรรณคดีนะครับจากโมอัพ สามเค รักดีครับ อันดับสอง สิบเจ็ดนะครับสุภชัยฮายิมา และอันดับสามและสี่เนี่ยบทกันอยู่นะครับต้องมาดูว่าเป็นใครนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งนะครับ จุลสุขสุวรรณคดีครับโมอัพ สามเค รักดีนะครับขึ้นนำไปแล้วนะครับตามด้วยสุภชัยฮายิมาครับ สุภชัยทำเวลาต่อรอบในช่วง qualify มาเป็นอันดับที่หนึ่ง ส่วนคนนี้ ถึงแม้ qualify มาเป็นอันดับสาม แต่เขาออกสตาร์ทได้ดีที่สุดครับทะยานขึ้นมาเป็นผู้นำได้ตั้งแต่โค้งแรก และได้เปรียบที่สุดตอนนี้ครับส่วนคนนี้ครับหมายเลขยี่สิบเก้านะครับชินกรรุ่งเรือง ชินกรรุ่งเรืองโอ้โหสตาร์ทที่สองร่วงไปอยู่บ๊วยเลยครับ เกิดอะไรขึ้นกับชินกรครับ เพราะว่าช่วงออกสตาร์ทรู้สึกรถแข่งจะมีปัญหานิดนึงครับ ผ่านหนึ่งรอบของการแข่งขัน สุภชัยฮายิมา อยู่อันดับสองครับอันดับหนึ่ง จุลสุขสุวรรณคดี ขับได้ดีจริงๆออกตัวเยี่ยมเข้าโค้ง สุดยอดครับ สุภชัยยังนำอยู่ครับหมายเลขแปดสิบเก้านะครับอันดับที่สองเนี่ย ขอไปครับสุภชัยอันดับที่สองครับจุลสุขนำอยู่ครับหมายเลขแปดสิบเก้าครับ โอ้โหแล้วก็บดกันครับมันจริงๆ ส่วนคนนี้ครับ คนนี้หมายเลขสิบห้าครับอภิวัฒน์บำรุงศิลป์นะครับและบวยที่บดกันอยู่ก็คือ สุภชัยฮายิมานะครับ สุภชัยฮายิมาเวลาเร็วที่สุดแต่ ยังไม่สามารถไล่หมายเลขแปดสิบเก้าซึ่งเป็นผู้นำตอนนี้ได้นะครับ จุลสุขยังนำอยู่ครับ ยังพยายามหนีสุภชัยฮายิมาให้ออกห่างไปเรื่อยๆนะครับส่วนหมายเลขหกหกหกนะครับสุกัลยาตันการขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมจริงครับ นักขับสาวคนเดียวในแทร็กครับตอนนี้ แต่ที่น่าจับตามองที่สุดครับ สุภชัยจะทวงตำแหน่งผู้นำ จากจุลสุขได้หรือไม่ครับ โอ้โห บทกันอยู่ครับ และนี่ยอดเยี่ยมจริงครับอ้าวแล้วตรงท้ายไปมีชนกันเล็กน้อยเลยครับโอ้โหไปติดอยู่สองคัน โอ้ยเป็นชินกรและธนพลเพิ่มพูนเลยครับโอ้โห ไปปักกันอยู่ในโค้งตรงนั้นนะเสียไปประมาณสามวินาที ส่วนคันนำครับหนึ่ง สอง สามตอนนี้นะครับจุลสุขตามด้วยสุภชัยและสุกัลยาตันการครับ สามรอบสนามเลยครับ จุลสุขยังนำ ตามด้วยสุภชัยและสุกัลยาทันการ ส่วนคนนี้ครับ ยี่สิบเก้าชินกรรุ่งเรือง โอ้โหเนี่ยภาพช้าครับ จังหวะที่ชนกัน แหม น่าเสียดายจริงๆครับ เอาละครับมาดูกลุ่มผู้นำอีกครั้งหนึ่งยังบทกันอยู่ครับหนึ่ง สอง สามนะครับแปดสิบเก้า สิบเจ็ดและหก หก หกครับ จุลสุขยังนำโด่งครับ แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับเนื่องจากสุภชัยฮายิมายังไล่บทอยู่ และนี่ครับกำลังจะครบสี่รอบสนาม จุลสุขสุวรรณคดีจากโมอัพ สาม เค รักดีนำโด่งเลยครับตอนนี้ ตามด้วย สุภชัยฮายิมา อ้าวแต่สุภชัยไล่ติดขึ้นไปแล้วครับ โอ้ยจุลสุขจุลสุขอ้าวมีชะลอครับตรงนี้เข้าโค้งซ้ายโอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับจุลสุขครับ สุภชัยจะเอาคืนได้หรือไม่ครับโอ้โหตามหลังอย่างนี้ไม่น่าจะถึงหนึ่งวินาทีครับ และอีกคนที่ตามมาไกลๆตรงนู้นครับสุกัลยาตันการอ้าวเข้าโค้งซ้ายต่อด้วยขวา แล้วมาดู โค้งสุดท้ายก่อนเข้าทางตรงตรงนี้ครับอือหือพอเข้าสู่ช่วงทางตรงเนี่ย จุลสุขฉีกหนีออกไปได้อีกแล้วแต่สุภชัยยังไม่ยอมครับ สุภชัยยังไล่บี้ขึ้นมาอยู่ครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ส่วนจุลสุขตอนนี้ต้องพยายามรักษาลายตัวเองให้ดีครับห้ามพลาดแม้แต่โค้งเดียวครับถ้าพลาด ถ้าพลาดอันดับผู้นำจะเสียไปทันที จุลสุขสุภชัย ใครจะคว้าแชมป์ในเรสนี้ไปครองนะครับการแข่งขันทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดรอบสนาม ในรุ่นล้อหลังโอเพ่นมือใหม่ครับ จุลสุขครับยังขับได้อย่างยอดเยี่ยม สุภชัยเองก็โอ้โหตามหลังไม่ถึงหนึ่งวินาทีครับ อีกคนที่ตามเข้ามา และพร้อมที่จะเสียบได้ตลอดเวลานะครับก็คือสุกัลยาตันการครับ เอาละครับน่าจะเข้าสู่ช่วงรอบสุดท้ายของการแข่งขันแล้ว จุลสุขยังนำอยู่ครับ และคนที่น่าจะเครียดสุดตอนนี้ก็คือสุภชัยหายิมาที่พยายามไล่บี้เข้าไปส่วนตรงนี้ครับอันดับห้าและหกครับอันดับสี่และห้านะครับ โอ้โห จุลสุขแกขับได้ดีจริงๆแต่พลาดไปนิดนึงครับ แล้วสุภชัยไล่ติดมาเลยจะเอาลายในได้หรือไม่ครับไม่ได้ครับ จุลสุขในช่วงทางตรงแกฉีกออกไปได้ห่างจริง เข้าโค้งซ้ายซ้ายขวาครับตรงนี้เป็นโค้งเอสนะครับ อันดับหนึ่ง สอง สามยังไม่ห่างกันครับ หนึ่ง สอง สามจุลสุข สุภชัย และสุกัลยา อ้าวเข้ารับธงหมากรุกเรียบร้อยนะครับ จุลสุขสุวรรณคดีนะครับคว้าแชมป์ไปครองเรียบร้อยนะครับอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นกับสุภชัยครับโอ้ในโค้งสุดท้าย กลายเป็นสุกัลยาตันการนะครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองนะครับอานะครับมาดูผลการแข่งขันนะครับจุลสุขอันดับหนึ่งสุกัลยาอันดับสองนะครับอันดับสามอภิวัฒน์นะครับ